วันนี้เราจะพาคุณมาชมเชิงลึกกับ GMC Canyon 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดกระบะขนาดกลางที่ผสานความแข็งแกร่งเข้ากับสไตล์อันประณีตได้อย่างลงตัว ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณได้เห็น Canyon 2026 คุณจะสัมผัสได้ถึงความโดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่บึกบึนและทรงพลัง ดีไซน์ที่อัปเดตใหม่นั้นสื่อถึงความแข็งแรง พร้อมคงความทันสมัยและโฉบเฉี่ยว ทำให้เหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและการลุยเส้นทางออฟโรด ทุกเส้นสายและส่วนโค้งของดีไซน์ภายนอกได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อถ่ายทอดความมั่นใจและความสามารถรอบด้าน แสดงให้เห็นว่ารถกระบะคันนี้พร้อมสำหรับทั้งงานหนักและการผจญภัยอย่างแท้จริง ถัดมาที่ด้านหน้า GMC Canyon 2026 มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์โดดเด่นที่ตกแต่งด้วยโครเมียมสมัยใหม่ และสัญลักษณ์ GMC อันเป็นเอกลักษณ์อยู่กึ่งกลางไฟหน้า LED และไฟส่องสว่างเวลากลางวันช่วยเสริมความดุดันและโดดเด่นให้กับตัวรถ ขณะที่ฝากระโปรงหน้าที่ออกแบบอย่างมีมิติ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความหรูหราในเวลาเดียวกัน กันชนหน้าผสานทั้งความสวยงามและการใช้งานได้อย่างลงตัว โดยติดตั้งไฟตัดหมอกในตำแหน่งที่ให้ทัศนวิสัยสูงสุด พร้อมแผ่นกันกระแทกด้านล่างเพื่อเพิ่มความทนทานในการลุยทางออฟโรด ด้านหน้าของรถคันนี้จึงเป็นการผสมผสานระหว่างความสง่างามและความแกร่งได้อย่างสมบูรณ์แบบ ชวนให้คุณออกไปสัมผัสถนนข้างหน้าด้วยความมั่นใจ จากมุมมองด้านหลังฝากระบะของแคนยอนโดดเด่นด้วยโลโก้ GMC แบบนูนที่สื่อถึงความแข็งแกร่ง มาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ทันสมัยที่ให้ทัศนวิสัยยอดเยี่ยม กันชนหลังติดตั้งบันไดเหยียบช่วยในการขึ้นลงกระบะ และมีขอลากจูงที่พร้อมรองรับทุกงานบรรทุก ส่วนพื้นที่กระบะด้านหลังถูกออกแบบให้กว้างขวาง พร้อมพื้นบุที่ทนทานรองรับการขนของหนักได้เป็นอย่างดี ทุกองค์ประกอบด้านหลังเน้นความใช้งานจริงโดยไม่ลดทอนความสวยงามของตัวรถ มอบความมั่นใจไม่ว่าคุณจะบรรทุกเครื่องมือ อุปกรณ์หรือของใช้เพื่อการเดินทางพักผ่อนก็ตาม มองจากด้านขวาแคนยอน 2026 โดดเด่นด้วยเส้นสายที่เรียบง่ายแต่มั่นใจ ลายเส้นคมชัดทอดยาวตั้งแต่ซุ้มล้อหน้าไปจนถึงด้านหลัง เสริมบุคลิกที่ดูปราดเปรียวและมีพละกำลัง ล้ออัลลอยถูกออกแบบให้พอดีกับซุ้มล้ออย่างลงตัว ขณะที่กระจกข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัวมอบทั้งความสวยงามและการใช้งานที่ยอดเยี่ยม ภาพรวมจากด้านข้างสะท้อนความแข็งแกร่งผสานความประณีต แสดงให้เห็นว่าแคนยอนเป็นรถที่พร้อมลุยได้ทั้งในเมืองและเส้นทางผจญภัยได้อย่างไร้กังวล เมื่อก้าวเข้าสู่บริเวณแผงคอนโซลหน้า คุณจะพบกับห้องโดยสารดีไซน์ล้ำสมัยที่เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง หน้าจอดิจิทัลผสานเข้ากับมาตรวัดแบบดั้งเดิมได้อย่างกลมกลืน มอบข้อมูลสำคัญให้คุณมองเห็นได้ทันที หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนถูกติดตั้งไว้กึ่งกลาง พร้อมปุ่มควบคุมระบบปรับอากาศระบบเสียงและการเชื่อมต่อต่างๆ ที่ใช้งานง่ายวัสดุแบบ soft touch และการตกแต่งด้วยลายโลหะช่วยยกระดับบรรยากาศภายในให้พรีเมียมทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความเพลิดเพลินและความสะดวกสบาย เบาะนั่งคู่หน้าถูกออกแบบมาเพื่อมอบความสบายและการรองรับที่ดีเยี่ยมสำหรับการเดินทางไกล หุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูงพร้อมตัวเลือกการปรับตำแหน่งและระบบทำความร้อนที่ช่วยปรับประสบการณ์ตามความต้องการของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ตำแหน่งการนั่งให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยม ขณะที่ห้องโดยสารที่กว้างขวางทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารด้านหน้ารู้สึกสบายสูงสุด ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกเดินทางไกลบนถนนสายยาวก็ตาม ที่เบาะหลังผู้โดยสารจะได้รับพื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะที่กว้างขวาง พร้อมเบาะนั่งที่นุ่มสบายและรองรับสรีระเป็นอย่างดี ผู้โดยสารด้านหลังยังเพลิดเพลินกับสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติม เช่นที่วางแก้วพอร์ตชาร์จไฟและช่องแอร์ช่วยให้การเดินทางไกลสะดวกสบายและผ่อนคลายยิ่งขึ้น การใส่ใจในรายละเอียดเหล่านี้ทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกได้รับการเอาใจใส่ ไม่ว่าจะนั่งตรงจุดใดก็ตาม สุดท้ายห้องเครื่องของ Canyon 2026 ติดตั้งระบบขับเคลื่อนที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพ รุ่นนี้มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์หลายแบบ ทั้งเครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบชาร์จและเครื่องยนต์ V6 ที่แข็งแกร่งทั้งสองแบบให้แรงบิดสูงและความสามารถในการลากจูงที่น่าประทับใจ การออกแบบวิศวกรรมขั้นสูงช่วยให้การขับขี่ราบรื่น มีความน่าเชื่อถือและประหยัดน้ำมันส่วนประกอบต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบสะท้อนถึงความซับซ้อนทางกลไกของรถ ตั้งแต่ระบบระบายความร้อนไปจนถึงการออกแบบท่อไอเสีย ทุกองค์ประกอบถูกสร้างขึ้นเพื่อความทนทานและประสิทธิภาพ ทำให้ GMC Canyon 2026 มีสมรรถนะและความมั่นใจในการขับขี่อย่างยอดเยี่ยม